ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ เฮ้ย เฮ้ย
อาหารน่ากินเยอะมากอะ
อะไรอีกอะ
ผิดหวังมากเลยเนี่ย
เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่ไป
ผมไม่ happy พี่
ยังไง
ทำไม
น้องไม่ฟังเสียงความคิดของผมเลย
คะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เปิดรายการเลยอะเอาจริงๆเขาบอกว่าเขามีอะไรอยากจะพูดไง
ก็ตั้งแต่แรกแล้วไง
ถูกแล้วคุณถามพวกเราว่า
ก็มีแต่น้องเท่านั้นที่เข้าใจ
เอาโอ้โอ้โอ้ตายตายรักกันโอ้ ตายตายอ่ะ
สรุปเขาคิดอะไรเนี่ย
เกณฑ์นี่มันยังฟัง
เกตเนี่ยเพิ่งเจอเขาใหม่ๆฟังพี่เขาไปไม่ได้ประโยชน์เชื่อพี่ก็อย่าไปสนใจสั่งอาหารดูเมนูเอาเมนู
อ๋อ
ใจเย็น
ได้
เป็นอากาศ
อะไรกัน
คนเราเนี่ยนะมันปิ๊งขึ้นมามันมีทั้งทุนมีทั้งความฝัน
ธาตุไป
แล้วคุณจะทำอะไร
โรงละคร
ชื่อว่า
รักดี
เดี๋ยว
โอ้ย
ไอ้ลอกเข้ามาดิ
มัน แม
ไม่ได้เลิก
่
นี่ลอกทุเรศด้วยเราดีรักเรารักดี
หัวเขาจะ
นี่
จะทำอะไร
อยากทำหนังจริง
อยากทำหนัง
ตั้งแต่เด็กน้อยแล้วพี่จริง
พี่บอกเลยว่า
อะไร
ทำได้เลย
จะทำได้ยังไงมันยังไม่มีตัวละคร
สุดยอดพระเอกที่ตาไม่เท่ากันหลีข้างหนึ่งเนี่ย ได้นั่งอยู่ตรง
ช็อตเลยเมื่อกี้
ช็อต
กำลังจะหงายไปเก๊กช็อตกลางทางเลย
เฮ้ย
ครับ
พระเอกซันนี่
ได้ไหม
ได้นางเอก
นางเอกการก้าวด้วยเสียงก้าว
เอาให้มันอ่อนกว่านี้หน่อยแบบมีความสดใส
ยากอะลิง
ไม่เฮียลองสเก็ตให้หน่อยได้ไหมมีไหม
ล
ให้พี่สเก็ตเหรอ
อง
เอาพี่สเก็ต
เดี๋ยวพี่ซ้อมก่อน
โอ้ยผม
อันนั้นมันสเก็ตบอร์ด
ถ้ารุ่นใหญ่รุ่นเล็กเล่นกันแบบนี้ไปดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาก่อน
สเก็ตให้หน่อย
ครับผมคุณพูดมาเดี๋ยวผมจะสร้างภาพให้คุณเห็นว่านางเอกเป็นยังไง
เอา
ตาแบบไหนตาแบบไหน
คุณบอกลักษณะมา
ตาเฉียวเฉียวหน่อย
จีนหรือฝรั่งหรือแขกหรือไทย
โอ้ยไม่ได้ออกแนวจีนจีนแต้จิ๋วนะจีนแต้จิ๋ว
วาดกวางตุ้งไปแล้ว
ซันนี่เขาวาดกวางตุ้งอะพี่ได้พี่อยากได้จีนลบ
ลง
ใต้จิ๋ว
หน่อยบอกให้เขาลบ
ลงก่อน
เดี๋ยวลบก่อน
เปลี่ยน
ลบก่อน
โครงหน้าโครงหน้า
แบบดูเก๋ๆเหลี่ยมๆหน่อย
เหมือนนางแบบ
เหมือนนางแบบ
ได้ไหม
เอ้ย เฮ้ยพอได้
แขนเขินอะไรเป็นไง
สำคัญเลยนะ
ครับ
ครับ
แขนเนี่ย
เดี๋ยว ใครจะมีแขนแบบนี้
นางเอก
นางเอกแขนงอ
เวลาเขาเท้าปุ๊บให้แขนเหมือนงอไปอีกด้านหนึ่งได้นางเอก
อย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวฮะพี่ฮะ
อ่อนฮะ
ผมวาดได้แค่หน้าฮะ
อ๋อ
ให้วาดแขนงอมันยังไงครับพี่
ไอ้งี้มันแปะหน้า
เอาแขนงอขึ้นมาแขนที่หน้า
ใช่
เอาไปวาดเองเลย
ใจเย็น
เปลี่ยนใหม่ใช่
ไม่ได้แล้วใช่ไหมเอาแต่หน้า
แต่แขนงอแต่ต้องการแขนงอ
อยากได้นางเอกแขนงอ
จะไปหาที่ไหน
ดูดิลองมองดิมีไหม
เหมือนไหม
เหมือนซันนี่แต่ซันนี่หน้าไม่จริง
เดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงลิงเดี๋ยวพี่ไปพามาให้
โอ้
น้องหยุดก่อนหยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆใช่แน่ๆลิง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 ใช่แน่ๆใช่แน่ๆ
ใช่ ตายแล้ว
นี่ค่ะ
ใช่แน่ๆลิง
ใช่
รู้จัก
เจอแล้ว
เป็นนักแสดงอยู่แล้วเป็นนางเอก
เอาอะไรอีกอะ
นางเอกชื่อออกแบบ
นัดกันมา
เปล่า
หนูจะมาทำอะไรเมื่อกี้เดินมาเนี่ย
อ๋อ
ตอบตามตรงเลย
เที่ยว
มาเที่ยว
ก็เขานัดกันมา
นัดกันมา
เนี่ยเด็กมันเล่นไม่เป็นถ้าเล่นเป็นอ๋อมาถ่ายรายการก็พี่นัดหนูมา
พี่คนนัดหนูเองพี่มาจู้จี้อะไรกับหนูเนี่ย
ก็พี่นัดหนูมาแล้ว
เรานี่แหละดันฉีกบทที่คุยกับเขา
ไม่ใช่เรา เนี่ย ตกลงเขา
รู้สึกยังไงเนี่ยเหมือนไหมเหมือนในรูปไหมเหมือนในรูปไหม
ได้เลยได้เลยได้เลยเหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลย
เหมือนมากที่สเก็ตไว้เมื่อกี้
เขาคือใครครับคุณตอนนี้
อ่ะแนะนำตัวสิ
ค่ะออกแบบนะคะชุติมนต์เจริญสุขยิ่งค่ะและรับบทเป็นลินในเรื่องฉลาดเกมโกงลิน
ครับ
100 ล้านเรื่องนี้
นางเอก100 ล้านจากเรื่องแรก
ลองบอกสิลูกการเป็นนางเอก100 ล้านดีกว่านางเอกประมาณ150ยังไง
น้องครับพี่อยากจะเรียนน้องว่าหนังของน้องเกิน100
ค่ะ
ล้านไปแล้วใช่ไหม
ใช
ค่ะ
่
กำลังจะมีเรื่องใหม่ให้น้องเกิน 200ล้านแน่ๆ
พูดไปพูดไป
เรื่องอะไรอ่ะ
สนใจไหมก่อน
สนใจค่ะ
รบกวนน้องเกรซ
รีบนั่งเลย
น้องซันนี่ช่วยสัมภาษณ์นางเอกให้กับนายทุนนิดนึงพี่ขอแจ้งให้
ได้ครับผม
ได้เลยได้เลย
น้องทราบนิดเดียวว่าสิ่งที่น้องตอบต่อไปนี้มีผลต่อชีวิตของน้องหลังจากนี้
ณ
น้องอาจจะได้งานหรือไม่ได้งานก็ได้
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้
นะเดี๋ยวนี้
อย่าเรียกผมว่าลิงเรียกผมว่าเสีย
ครับ
เสีย
อยากได้อะไรมั้งฮะ
ไอ้อยากได้เนี่ย
อะไร
เขาดูนะ
เอาแล้ว
พูดถึงใครไม่เห็นรู้เลย
ดู
เอานะเสียครับครับเสียกำลังหายังไงครับ
ให้หนูได้ด้วย
ดูโปรไฟล์หน่อยดูโปรไฟล์
ดูไฟหน่อยดูแล้วเมื่อกี้
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ตอนนี้ยังเรียนอยู่ค่ะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะเป็นนางแบบมา5 ปีแล้วในวงการ
นี่
สูง
176 เซนติเมตรค่ะ
เป็นนางแบบมา5 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
เป็นไงเดินแคทวอล์กงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเดินแบบถ่ายแบบ MV แล้วก็โฆษณาค่ะ
โอ้ยเดินแบบถ่ายหนัง
แสดง
อะไรแสดงเงี้ยชอบอะไรมากกว่ากัน
จริงๆถ้าจริงๆชอบทั้งสองอย่างแต่ถ้าให้เลือกชอบแสดงมากกว่า
บทลินเขาก็ตีบทแตกนะ แล้วก็เชื่อว่าเขาดูเพราะเขาดูฉลาดจริงอ่ะ
เอาวิจารณ์ให้หน่อยดิรุ่นพี่
หนูเล่นได้ไหมถ้าฉลาด
จริงๆนะ
ได้
ไม่ได้
เกสได้แน่นอนเกสเป็นโกงแล้วแกมด้วยฉลาด โกงเป็นใหญ่กว่า
กงก่อน
ไม่เน้นฉลาด
กงนำเหรอ
โกงนำ
เน้นโกง
กงนำเหรอ
โกงนำ
กงนำกง
โกงแล้วก็นำคือเชื่อแล้วรู้สึกว่าออกแบบเป็นคนเก่งจริงๆอ่ะ
ยากไหมเรื่องนี้
ยากค่ะเพราะว่าเราทำการบ้านเยอะมากตัวลินเองด้วยที่แบบต้องเขียนมือซ้ายเป็นเด็กจีเนียส
หนูก็เลยต้องไปฝึก
ต้องไปฝึกมือซ้ายใหม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเป็นอย่างนี้เลย
ฝึกมาแล้วเป็นไง
เฮ้ยมันใช่เลยเว้ยบ้าบอแล้วไปลองสิลูกเอ้ย
เฮ้ย
นั่นซันนี่เราเจอ
หนูเป็นไง
โอ้ยทำไมแขนเป็นงั้น
นางเอก
นี่ต้องโอ้ยติดกันได้เลยอ่ะ
น่ะบัลเล่เหรอ
ตอนแบบตอนป.1 เรียนบัลเล่แต่ว่าตอนตั้งแต่อนุบาล
เนี่ยผม ก็ติดกันได้แล้ว
ไม่ใช่
เอาฝ่ามือชนกันก่อนสิ
ขอบคุณ มันติดมาเองเหรอ
คุณแม่ให้รำเรียนแบบรำไทยอะไรเงี้ยเขาก็ดัดดัดดัดจนมันแบบอ่อนมาถึงตอนนี้
บอกคุณแม่กับคุณครูว่าดัดเกินไป หนูถอดแขนออกมาได้
เดี๋ยว
เกินไป
ความสามารถพิเศษของเราคืออะไรเราเล่นยิมนาสติกอย่างเงี้ยเหรอ
นอก
เคยเรียนยิมนาสติกค่ะแล้วก็บัลเล่
เล่นถึงขั้นไหนเล่นถึงขั้นไหน
ยิมนาสติกจริงๆตอนป.4 เคยเกือบแบบจะมุ่งเข้าทีมชาติเลย
เฮ้ย
อุ้ย
จริงเหรอ
ใช่เป็นสิ่งที่คนไม่เคยรู้นะแต่ว่าเลิกไปเพราะว่าเหมือนกับมันซ้อมหนักมากร่างกายเราไม่ไหว
ครับสุดท้ายเดินมาเดินอย่างนี้ออกมา ก็เลยเลิก
โอ้สุดยอด
อ่ะเสียต้องการรู้อะไร
ได้ไหมได้ไหม
แข็งไปแล้วขอดูขาว่าขางอยังไง
เดี๋ยว
เรื่องแบบให้เสียเลย
เดินแบบ
เรื่องนี้ต้องเดิงแบบนี้นึง
ได้เลยค่ะ
นี่เรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เดินมาตรงนี้
เดี๋ยวมาตรงนี้พอถึงตรงนี้แล้วอย่าหยุกเด้ง
ลงทะเล
เด็ก
แม้ต้องไม่ยิ้มจริง
จดหมงจดหมง
แต่เขาตัว
หางมาอีกหนึ่งครั้ง
เฮ้ยผอมกว่าเกสอีกนะเกสยืนหน่อยดิเฮ้ยตัวเท่ากันเลยว่ะ
เลยเห็นไหม
ทำไมยิ้มไม่ได้หรอ
ยิ้มได้ยิ้มเยอะเมื่อกี้
แบบยิ้มก็มี
ไม่เป็นนางแบบ
เป็นนางแบบ
เขาไม่อยากให้หน้าไปเด่นกว่าเสื้อผ้า
ใช่
อยากให้เขาทดสอบการแสดงเล่นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
โอเค
พุ่มกับพูดก่อนแล้วเดี๋ยวเสียอยากได้เพิ่ม
ไม่พุ่มกลับแล้วเหรอโอเค
เป็นไรบ
วันนี้เป็นวันที่ฉัน
วันไหนวันนี้
วันนี้ไง
วันนี้
โว้ย
วันนี้ของปีนี้นะโอเค
วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขมากฉันไม่เคยมีความสุขอย่างวันนี้มาก่อน เมื่อวาน
โค้ดไม่ต้อง
โค้ดไม่ต้อง
นึกว่าผมมันบิ้วไง
เมื่อวานฉันซื้อ3ตัวเต็มๆเข้าเต็มๆไม่ต้องกลับหน้ากลับหลัง
แล้วเขาพูดขึ้นว่า
ไ
ไอ้แย่ไอ้แย่ยอดเลยเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เพราะเสียฮะผมขอลาออกจากบริษัทคุณผมคิดว่าหนังคงปัญญาอ่อนแน่
นี่ test เฉยๆหนังดีกว่านี้
พระเอกขนาดนี้
ครับ
เรื่องก็ต้องประมาณนี้แหละ
นี่เมื่อกี้ชมหรือด่าโอเค
เพื่อให้เราได้รู้ว่าหนังเราจะขนาดไหนมีระเบิดมีถล่มตึก
เต็มที่
เท่าไหร่ครับงบเรื่องนี้
200
โอ้ย200 ล้านเลยเหรอ
ได้ไหมซันนี่หนัง
200 ล้านได้
200 บาท
นี่เก็บไปซื้อโรตี
เก็บไปซื้อโรตีเลยเหรอทำอะไรความฝันของ
นี่มีฝันอีกเหรอ
ทำอะไรความฝันของ
200 บาทใครจะไปทำให้แก
เหรอ
ผมทำได้ครับพี่
เฮ้ย
มาจากไหนอะ
เฮ้ย
เขามาอยู่ที่นี่ได้ไง
เหรอ
ได้พี่ได้
โอ้ยเปิดตัวอย่างกับพระเอกหนังเนี่ย
เฮ้ย
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เดี๋ยวหรือเป็นใครหรือขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม
ใช่ครับ
คำถามแรกหรือไม่ร้องโอ้จะตายอยู่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอกไว้ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผมจอดอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อแล้วก็เดินขึ้นมาพอดีได้ยิงพวกเราคุยกันพวกเราไม่ได้นัดกันไว้ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้นัดกัน
เราว่าแล้วเชียว
นอกนะอย่าเร่งนอกตับน้องแนะนำตัวเป็นใครชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนนท์นะครับนนท์ชานนท์ครับผมก็เล่นเรื่องฉลาดเกมโกงกับออกแบบครับ
อ๋อสองคนนี้เป็นคนที่ผมยังไม่เคยเจอ
เป็นคนที่สองคนที่ฉลาดที่สุดในเรื่องใช่คอยให้เป็นเพื่อนลอก
ก็คือเป็นนักแสดงใหม่เหมือนกัน
ครับผมก็ไม่ใหม่ขนาดนั้นครับ
ไม่ใหม่เท่าเขา
มีบ้างแต่เป็นพวกซีรีส์แต่หนังใหญ่เรื่องนี้เรื่องแรกเหมือนกัน
ก็มาเล่น
ทำไมคุณถึงคิดว่าเท่าไหร่ผมก็ทำ
ที่มหาลัยผมเรียนภาพยนตร์ด้วยแล้วเหมือนกับทุกเทอมผมต้องทำหนังสั้นอยู่แล้วไม่เขาก็ไม่มีงบให้หรอก
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆ
ไม่มีต้นทุน
ตัวเองล้วนๆ
เงินตัวเองล้วนๆ
เอาใช้เงินตัวเองแต่อุปกรณ์มีให้
อุปกรณ์มีให้อุปกรณ์มีให้มีให้ยืม
เราก็ทำนั่งคุยกันไหมนั่งคุยกันนั่งคุยกัน
ได้ อ๋อนี่เรียนคณะอะไรครับน้องนนท์
วิทยาลัยนานาชาติมหิดลครับ
แล้วเรียนสาขา
ภาพยนตร์ครับปี3แล้วครับ
ปีศาจอ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่ปี3
ความฝันเห็นบอกว่าถ้าไปเรียนที่นี่ต้องการที่จะไปทำอะไร
ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูด
นักแสดง
ทำไมถึงต้องไปฮอลลีวูด
เพราะผมรู้สึกว่าจุดสูงสุดของนักแสดงอยู่ที่ฮอลลีวูด
เพราะมันเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่
มันเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
จริงๆความฝันเขาชัดเจนนะ
เสี่ยครับตอนนี้ผมจะบอกเลยว่ามีทรัพยากรบุคคลเกินพอเลยครับมีพระเอก2คนนางเอก2คนเลยครับเสี่ย
จ้างั้นไม่ทำดีกว่ามังเกิง
ง่ายไป
ความฝันหมดแล้วมังเกิง
เสี่ยครับเอางี้ครับผมจะทำหนังสั้นให้เสี่ยเรื่องหนึ่งเป็นหนังอินดี้
วันนี้หรือยังไม่ต้องกำกับ ให้อีก่อนเพราะว่าอีไม่รู้ว่าจะไตวังไตพุ่งให้อีลองกำกับให้อีลองกำกับก่อน
ได้ได้เลยครับ
หรือเร่งหรือเร่ง
เป็นหนังที่ไม่มีใครรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงมากไปกว่านั้นหนังเรื่องที่ผมจะทำคนเล่นก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง
เล่นก็ไม่รู้จะเล่นยังไงคนดูก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไง ใครอยากจะทำข้อ200นี้ใช้ให้คุ้มอ่ะ
หนังเรื่องนี้เป็นหนังดราม่า thriller
thriller ด้วย
เป็นใครทิ้งเรื่องนี้เป็นใคร
แนวหนังแนวหนังแนวหนัง
เวลาจะผสมสีต้องใส่ thriller thriller คือลุ้นระทึกว่าเป็นยังไงนี่เลยดราม่า thriller
เรื่องยังไง
อย่างนี้
โอ้